สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศเช้าๆ ครับ ก่อนปลาวัวเดิน มีอยู่สองตัวครับ ตัวดำมันมานิลครับ ตัวหลังสาดฮิปโปครับ <laughs> ลำถึงกันครับ แต่ว่าเขาเล่นกัน บรรยากาศเช้าๆ ที่คอกครับ ก่อนไปทำงาน หน้าตาใช้ได้ไหมครับ คอมเมนต์กันครับ นี่ไอ้มานิลครับ เลยเขาเกาไอ้ปีครับ เขาเกากับเกาเดี๋ยวว่า สนุกกันนี่ครับ เช้าๆ ไปเลยควาญครับ ควาญ ไป ยุ่งเลยแล้วนี่ เออ เนี่ย เจ็ดหัวแล้ว ว่าไอ้เจ็ด เจ็ดครึ่ง ที่ 8 ที่ 9 ก็เจ็ด ไป นอนเต็มตื่นเลยนะ <laughs> ไอ้ปานไม่มา ไม่ค่อยได้เดินลงนะเติ้น พักผ่อนมั้ง นี่ครับ มาปลุกควาญให้ปลาวัวเดิน เจอกันครับวันที่ 17 ครับ ซ้อมน้อยๆ ครับ ช่วงนี้โควิด ซ้อมมากไม่ได้ เดี๋ยวติดเชื้อครับ ใช่ครับ คนเอง ดูบรรยากาศเช้าๆ ริมคลองครับ เดี๋ยวตั้งทำแปลงผักให้เม็ดครับ มาลูกมา ลาไปก่อนครับผม คลิปนี้เช้าๆ มาเลยบรรยากาศรอบคอกนี่ครับ เช้าๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับลาไปครับวัวล่อๆสองตัวครับ สวัสดีครับผม